สวัสดีจ้ามื้อนี้เดือนเพ็ญ ชาแนล สิพามา เล่นกับเทพน้อยจ้ามื้อนี้แวะไปหาเทพน้อยเอาบรรยากาศ เทพน้อยมาฝากจ้า สวัสดีครับเทพน้อยครับ เทพน้อยครับ เทพน้อย มาใกล้ๆลูกมาใกล้ๆ เทพน้อยมาใกล้ๆแล้ว มาใกล้ๆแล้ว มาเร็ว ป้าดตาเต็มไหมลูก โอ้
ตาหล่อเนาะ
โอ้ ตาแต้มชัดเลยลูก ดูจ้ะ เทพน้อยเดินหากล้องเลย เทพน้อยเดินหากล้องเลย <laughs> บ่ย่านฮอดกล้องติลูก บ่ย่านฮอดกล้อง ดมก่อน พิสูจน์ก่อน <laughs> นะดมพิสูจน์กันลูก มันเป็นตาสั่งเนี่ยลูก โยก โยกขึ้นแล้วจ้าพี่น้องจ้า เทพน้อยสูงโยกขึ้นแล้วเห็นบ่ลูก อันนี้มัน เจ้าเก้าล้าน เก้าล้านครับดูตูดเก้าล้านสิครับ หวานเฮ็ดหยังกันกับเก้าล้านลูก ดูความน่ารัก <laughs> มาแอบดูความน่ารักของเทพน้อยจ้า เอาหานมแล้วพี่น้องจ้า หานมแล้วหานมแล้ว เอาอีกแล้ว
ไวเกิน
หาฟางกินแล้วจ้ะ หาฟางกินเป็นแล้วสำหรับเทพน้อย ครับผม เทพน้อยครับผม เทพน้อยครับ ฟันเหยินดิลูก เทพน้อยฟันเหยินน่ะอะ เทพน้อยฟันเหยินดิลูก ไหนไหนเทพน้อยฟันเหยินเหรอครับ เทพน้อยฟันเหยิน ดูตาแต้มดิ ตาแต้มเป็นวงคิ้วเลย <laughs> โอ้ย อะไรจะง่วงแต่เช้า เทพน้อยครับ ใกล้ๆกล้องแล้วมาแล้ว ดูเก้าล้านจ้าพี่น้องจ้า ดูเก้าล้านเก้าล้านโตใกล้จะทันแม่แล้ว เก้าล้านสูงใกล้สิทอแม่แล้วจ้าพี่น้องจ้า เก้าล้านเพิ่งได้จักเดือนลูก8 เดือนกว่าจ้า วันที่27ที่จะถึงนี้ถึงจะได้9 เดือน ดูเก้าล้านดูเก้าล้านลูกเก้าเจริญจ้า เก้าล้านครับ เก้าล้านครับโอ้ยคือว่ากันยืนเทียบหุ่นกันแต่ลูก ดูด้านหน้าจ้าพี่น้องจ้า ดูด้านหน้าเก้าล้านดูขาเก้าล้านพี่น้อง <laughs> ยางมาหาแม่แล้ววันนี้ยางมาหาแม่แล้วเนี่ยมาดมโทรศัพท์อีกแล้ว ดูขาเก้าล้านจ้า ดูขาเก้าล้านสินะ เก้าล้านก็คุ้มดมโทรศัพท์จ้า ดูขาพี่น้องจ้า ดูขาเก้าล้านดูความโยกของเก้าล้าน ดูตูดดูตูด <laughs> เก้าล้านเริ่มโตแล้วจ้า ยังบ่ทันได้ขวบเลยเพิ่งได้8 เดือนกว่า สูงประมาณ120กว่าแล้วจ้า25บวกไม่ลบจ้า25บวกไม่ลบ พากันกินฟางจนหมดเลยจ้ะ พากันออกมาเบิงควายตอนกลางวัน ฟางหมดเกลี้ยงทั้งสองรางเลย เกลี้ยงเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเบิงล่างเพิ่น ล่างนั่นก็เกลี้ยงจ้ะ <laughs> กำลังเอาฟางมาให้เพิ่นใหม่จ้ะ เพิ่นก็เลยหันหน้าไปทางนั้น ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเพิ่นเห็นบอเพิ่นเอาฟางมาให้ นี่ก็เป็นสาวหญ้าหวานจ้ะ กับเทพน้อย กับลูกเพิ่น เทพน้อยก็เพิ่งได้อายุเดือนจ้ะเดือนกว่าๆเดือนกว่าๆถึงวันที่17จังสิได้2 เดือนเนาะ เทพน้อยครับ เทพน้อยครับ เล่นลิ้นเอาเล่นลิ้นนะ <laughs> อยากนอนดิเดี๋ยวนี้ อยากนอนดิหัวโหนก หัวโหนกอยากนอนดิลูก มื้อนี้ก็พามาเล่นกับเทพน้อยจ้ามื้อนี้ บ่ได้มาหลายมือ ก็คิดฮอดเทพน้อยคือกันคิดฮอด เก้าล้านคือกันจ้า ได้กินฟางแล้วจ้ะ <laughs> พอเพิ่นเอาฟางมาให้กินแล้ว พากันกินฟางแล้ว จ้ะ เก้าล้านกับแม่ใบไผ่ก็พากันลุยฟางเลยได้ฟางแล้ว สาวย่าหวาน กินฟางจ้ามื้อนี้กินฟาง กินฟางแห้งในคอก เทพน้อยคือสิง่วงแท้ลูก เทพน้อยคือสิง่วงแท้ลูกเฮ็ดตาสะลึมสะลือ คิ้วเพิ่นเด่น <laughs> ตาแต้มเด่นไปถึงคิ้วเลยพี่น้องจ๋า ตำราตาแต้มแก้มจ้ำ สามอ่อง ตาแต้มเพิ่นเป็นคิ้วล้วนควนเลยเพิ่น คือตาแต้มขึ้นไปหาวงคิ้วเทพน้อย แต้มคักแต้มแน่ คันว่าอ่องคอเพิ่นออกสิจอดหูพี่น้องจ๋านู่นดูอ่องคอที่นู่นอ่ะ <laughs> อุ้ยเพิ่นยืดตัวเพิ่นยืดตัว แหมเพิ่นยืดตัวบักใหญ่พองตัวบักใหญ่เลยติลูก พองตัวใหญ่เลยเทพน้อย จ้าสำหรับมื้อนี้กับความน่ารักของเทพน้อยของเก้าล้านเนาะจ้า กะพามา ชมเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน มาเบิ่งพฤติกรรมของเทพน้อยกับการเปลี่ยนแปลงกับการเจริญเติบโตเนาะจ้า เพิ่นก็ได้เดือนกว่าๆแล้วจ้า จ้าสำหรับมื้อนี้เดือนเพ็ญ ชาแนลกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นำเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ